ก็เลยเราคิดว่าเอ๊ะบ้านร้านเราอยู่ต่างจังหวัด
อืม
อยู่ตัวอำเภอด้วยเราจะขายได้เหรออะไรเงี้ย
ตอนแรกคือคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ต่างจังหวัดใครจะมาซื้อเขาก็ซื้อในกรุงเทพสิใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ คือ2 อาทิตย์แรก ไม่มียอดเข้ามาเลย
คือเปิดร้านใหม่2ที่แรกไม่มีเลยครับ
ใช่ครับไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบเออคงเป็นอย่างที่เราคิดแหละคงไม่ work หรอกอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
ปรากฏว่ามีออเดอร์หนึ่งเข้ามาสั่งเป็น
โอเคนะครับวันนี้นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้นะฮะพอดีผมได้มาอยู่ที่อำเภอเชียงคานนะครับริมฝั่งโขงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้มาพูดคุยกับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ขาย Lazada เหมือนกันแล้วอยู่ที่เนี่ยครับตัวเมืองเชียงคานเลยนะครับแล้วก็ขายสินค้าจากอำเภอเชียงคานเนี่ยตัวเมืองเชียงคานเนี่ยส่งไป ให้กับทางลูกค้านะครับโดยผ่านช่องทาง Lazada แล้วที่สำคัญเนี่ยเพิ่งเริ่มขายมาตอนโควิดนี่เองนะครับเพื่อโควิดที่ผ่านมาที่เองแล้วตอนนี้ยอดเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแตะประมาณ ต่อเดือนเนี่ยนะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับระดับเนี่ยไปถึงระดับ5ถึงระดับ6แล้วนะครับยอดขายรวมเนี่ยก็คือแตะ6หลักไปแล้วนะครับต่อเดือนนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เลยจะพามาแนะนำมาพูดคุยว่าเขามีวิธีการยังไงนะครับถือว่าเป็นเคสแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาจะนะครับมาแชร์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปพบกันครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับนะครับเพื่อนเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ตัวเมืองเชียงคานนะครับขอต้อนรับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ชื่อนิวนะครับบ้านอยู่ที่เชียงคานนะครับผม
เชียงคานนี่เป็นอำเภอหรือเป็นจังหวัดฮะ
เชียงคานเป็นอำเภอครับอยู่ในจังหวัดเลยครับครับผม
เป็นอำเภอนะอยู่จังหวัดเลยนะครับเมื่อตอนต้นนะครับผมพลาดไปนะครับผมบอกว่าเป็นจังหวัดเชียงคานจริงไม่ใช่นะครับเป็นจังหวัดเลยนะครับเป็นอำเภอเชียงคานนะครับใครที่มีโอกาสนะครับเคยแวะมาเนี่ยก็จะเห็นว่าที่เชียงคานเนี่ยเป็นชุมชนที่น่าอ
น่าอยู่ครับเงียบสงบครับ
ยู่มากนะครับแล้วก็ที่นี่นี่ของขายเยอะ
ของขายเยอะครับมีถนนคนเดินครับ
ถนนคนเดินมีอะไรบ้างครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นสินค้าพื้นที่หลักๆเลย
สินค้าพื้นที่เลยก็จะมีมะพร้าวแก้ว
อืมครับ
ที่เป็นเกรด A นะครับ
อ่ะ
แล้วก็มี ผ้าเขาเรียกอะไรฮะผ้าไหม
อืม
ขนมจีนอบแห้ง
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ ของกินเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็ซึ่งจริงๆอ่ะ
แล้วก็
สินค้าพวกเนี้ย
ครับ
เราเอาไปขายบน Lazada ขายได้ไหม
มีนะครับมีถ้าพิมพ์ข้าวมะพร้าวแก้วลงใน Lazada นี่โอ้โหขึ้นเยอะเลย
นะครับก็เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ใครที่เป็นผู้ขาย Lazada อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะนำสินค้าที่มีในพื้นที่เนี่ยคือไม่ต้องไปขายแข่งกับใครเอาของในพื้นที่เราเนี่ยเอาไปขายนะครับถูกต้องใช่ไหมผมขออนุญาตนิดนึงนะว่าให้นิว
ครับ ใช่ครับ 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 ครับ
แนะนำตัวอีกทีนึงนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับทำอะไรอยู่บ้าง
ครับผมก็ ชื่อนิวนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาช่วยกิจการที่บ้านนะครับที่บ้านเป็นร้านซ่อมรถมอไซค์
ครับผม
แล้วก็เครื่องตัดหญ้า
อืม
นะครับ ก็ลาออกจากงานได้3 ปีละ นะครับแต่ว่า2 ปีแรก3 ปีแรกเนี่ยช่วยงานที่บ้านไม่ได้สนออนไลน์เลย
คือหมายความว่าเราหลังจาก3 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราทำงานประจำ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่เชียงคานเนี่ยแล้วก็ช่วยงานที่บ้านโดยที่บ้านเนี่ยเป็นลักษณะของ ร้านค้าในพื้นที่
ใช่ครับ
นะครับเป็นร้านเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้า
ขนาดยา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามนิดนึงว่าเริ่ม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเริ่มทำขายสินค้าออนไลน์ที่ไหนบ้าง
ครับเริ่มทำก็ ตอนแรกทำเพจครับก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ยิง ad ไหมยิง ad ไหม
<laughs> ยิงครับยิงแล้วก็หายไปเลยครับ
อะไรหายฮะ เงินหายหมดเลย
เงินหายหมดเลยนะครับลองดูครับ
<laughs> ครับผมแล้วต่อมาเริ่มทำ Lazada นี่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มทำสตาร์ทเมื่อไหร่ตอนที่ช่วงโควิดครับโควิดช่วงนั้นล็อกดาวน์แล้วก็งานหน้าร้านนะครับเงียบมาก
เดี๋ยวนะโควิดล็อกดาวน์นี่คือไม่นานนี่เองก็คือประมาณช่วงเมษา
ประมาณ
2020
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมถ้าใครมาดูคลิปในตอนนี้นะครับก็คือเราวันนี้เนี่ยเราวันที่เราอัดคลิปเนี่ยวันนี้วันที่3พฤศจิกายน2020 นะครับก็คือเพิ่งจะเริ่มเมื่อตอนเมษาที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เริ่มยังไงอ่ะคือไปศึกษาจากไหน
คือตอนแรกก็เราอยากเอ๊ะเราทำไงดีเนาะเพราะว่างานหน้าร้านเราเงียบมากใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยแบบว่าเอ๊ะก็กลับมามองที่ในร้านเรามีอะไรบ้างก็แน่นอนครับร้านซ่อมมอไซค์มันก็ต้องมีพวก อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกมอไซค์อะไหล่ อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยเราคิดว่าเอ๊ะบ้านร้านเราอยู่ต่างจังหวัด อยู่ตัวอำเภอด้วยเราจะขายได้เหรออะไรเงี้ย
ตอนแรกคือคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ต่างจังหวัดใครจะมาซื้อเขาก็ซื้อในกรุงเทพสิใช่ไหมเอ้ยนี่เชียงคานโอ้โหนี่อยู่ติดริมโขงไทยโขงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง ชายโขงแล้วครับนิดเดียวนี่จะข้ามลาวแล้วครับ
นะครับใครเคยมาก็คือฝั่งตรงข้ามนี่ประเทศลาวแล้ว
ใช่ครับ
เราจะขายจากประเทศไทยเอ้ยขอโทษนะฮะเขาขายจาก ประเทศไทยก็คืออยู่ติดลาวที่เนี้ยชายโขงเนี่ย
ชายโขงเนี่ย ขอบประเทศเนี่ย
ขอบประเทศใครจะซื้อ
ใช่ใช่ครับซึ่งความเข้าใจผมว่าการมีร้านออนไลน์ต้องอยู่ในใจกลางประเทศก็คือกรุงเทพมหานคร
ใช่ไหม
คิดแค่นี้กรอบมีแค่นี้
แสดงว่าเราก็ปิดตัวเองก่อนตอนแรกไม่กล้านะครับแล้วอะไรที่เป็นตัวเปิดว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูนิดนึง
ปิดตัวเองครับปิดตัวเอง จริงๆก็ปรึกษาน้องน้องรักคนหนึ่งนะครับน้องฟอย <laughs> ครับ
อ๋อชื่อน้องฟอยนะครับอ๋อก็คือเป็นน้องสนิทนะครับว่าเขาก็บอกว่าให้ลองทำดู
ลองทำดูก็แนะนำหนังสือของพี่เฟรนนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ดีๆครับ
เพิ่งมารู้ทีหลังว่า
ดีจริงดีจริง
เขาซื้อหนังสือไปนะครับก็คืออ่านตามหนังสือ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆผมมีคลิป
ครับ
YouTube ด้วยก็ดูประกอบกัน
ใช่แล้วก็ประกอบกับว่าพี่เฟรนเปิดโปรโมชั่นครับคือช่วงโควิดพี่เฟรนมีคอร์สออนไลน์
ครับ
แล้วผมก็เลยทักไปว่าพี่เฟรนครับผมขอเรียนนะครับ ก็เลย
นี่แสดงว่าเพิ่งเริ่มตอนที่ผมเปิดคอร์สออนไลน์ที่แบบเราจัดที่ผมจัดอ๋อ
ใช่ จัดโปรโควิดใช่เลยครับ
ที่ตอนนั้น
ผมเกิดจากตรงนั้นเลย
อ่าฮะที่ผมคิดแค่499ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปเรียนในคอร์สออนไลน์ผม
ใช่ครับก็คือเริ่มจากเปิดร้านแล้วก็รูปนี่คือแบบไม่สวยเลยแล้วก็เริ่มมีพี่เฟรนเพิ่มเทคนิคเพิ่ม
ครับผม
trick เพิ่มนี่เพิ่มนั่น ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆครับ ครับ
แล้วก็สินค้ากลุ่มที่ขายหลักนะครับเป็นกลุ่มหมวดไหนฮะ
ตอนนี้ ยานยนต์อะไร
เป็นกลุ่มยานยนต์เป็นพวกยานยนต์เป็นหลักเนาะ
ยานยนต์มอไซค์ก็คือเริ่มจากที่บ้านของเราขายอะไรนะครับ
อ่า
แต่ก็มาดูว่าชิ้นไหนที่เราขายได้บ้าง
อืม
ราคาพอที่จะมี margin เหลืออยู่
หมายความว่าคือเราเอาจากของที่บ้านแหละไม่ได้หาใหม่
ไม่ครับ
ก็คือศึกษาว่าเฮ้ยที่บ้านเราเนี่ย
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างแล้วเอาไปลองทำดู
นะ ใช่ครับ
เอาไปลองลงขายดูแล้วก็ นะครับตั้งราคาให้มีกำไร
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมแต่ว่าถามหน่อยแรกๆเนี่ยเราเป็นมือใหม่เลยเราแทบไม่เคยขายออนไลน์เลย
ครับ
เรามีความรู้สึกยังไงตอนนั้นเฮ้ยมันจะขายได้เหรอหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะมันจะทำกำไรได้ยังไงมีตอนนั้นรู้สึกว่าไงบ้าง
ตอนแรกรู้สึกว่าคือ2 อาทิตย์แรก ไม่มียอดเข้ามาเลย
คือเปิดร้านใหม่2 อาทิตย์แรกไม่มีเลยครับ
ใช่ครับไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบก็คงเป็นอย่างที่เราคิดแหละคงไม่ work หรอกอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
ปรากฏว่ามีออเดอร์หนึ่งเข้ามาสั่ง
อ่า
เป็น
ออเดอร์แรก
ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเป็นยางแล้วกันครับยางนอกมอไซค์
อืม
เครื่องปริ้นก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวว่าจะขายอะไรขนาดนี้
ฮะเดี๋ยวนะครับคือจะบอกนะคือว่าเราเริ่มต้นจากไม่ได้เตรียมอะไรเลย ถูกต้องไหมเรามีแค่โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องเครื่องปริ้นไม่มี
โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องมี ไม่มีครับ
นะครับสินค้าก็ของที่บ้านแล้วก็ทำยังไงถ่ายรูปแล้วก็ลง
ครับ ถ่ายรูปลงครับ
ถ่ายรูปลงเลยนะครับมีแต่งรูปไหม
ครับ ไม่มี
ไม่มีแต่งรูปด้วยช่วงแรกนะครับ2
<laughs> ไม่มี
อาทิตย์ขายไม่ได้เลยแต่ว่าอยู่ๆก็มีออเดอร์มา1ออเดอร์หลังจากนั้น
ไม่ได้ หนึ่งออเดอร์ตกใจทำอะไรไม่ถูกครับ
นะครับ อ่า
ก็เลยดูว่าเวลาพี่เฟนก็มีสอนว่าเรารับออเดอร์วิธีการยังไง print label ยังไงนะครับพอปริ้นไป
ครับ
PDF เสร็จผมก็เลยต้องส่งให้ร้านถ่ายเอกสารปริ้นให้
อืม
คิดแผ่นอยู่นี่ด้วยความที่เชียงคานนะครับอยู่ต่างจังหวัดแผ่นละ20 บาทครับ
โอ้
A4 หนึ่งแผ่น
โหคืออันเนี้ยมันมาแล้วยังไงก็ต้องส่งนะครับหลายๆผู้ขายหลายคนเนี่ยบางทีแบบพอขายได้เริ่มบ่นเอ๊ะต้องมีปรินเตอร์ไหมนู่นนี่นั่นไหมคือถ้าเกิดมันขายได้เนี่ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปมองถึงว่ากำไรเท่าไหร่เอาพอเฮ้ยชิ้นแรกมาปุ๊บเรียนรู้กับมันแล้วรีบส่ง
ต้องไปครับ ใช่ครับ เรียนรู้กระบวน ใช่ครับถือว่า
นะครับหาทาง
ใช่ครับ
อือหือ
ก็เรียนรู้กระบวนการครับว่าตั้งแต่เริ่มต้น1 2 4จนไปถึงมือ ผู้ขายและเงินเข้านะมันเริ่มยังไง
ครับ อืม
ก็ไม่ได้กำไรหรอกครับออเดอร์แรก ครับ
แต่หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เริ่มปรับครับปรับรูปมีทำกรอบอะไรให้สวยขึ้นเริ่มทำความเข้าใจกับมันว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่เราเป็น คนที่จะซื้อสินค้า มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะเลือกซื้ออย่างเงี้ยครับครับก็เริ่มปรับใส่รายละเอียดสินค้าให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็รูปให้สวยขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ ราคาที่เป็นมาตรฐานผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ราคาที่เป็นมาตรฐานไม่ลดราคาอะไรจนเกินไป
อืม
ครับผม
อ่ะก็คือสินค้าเนี่ยเรามีอยู่แล้วเอาของที่บ้านซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งราคาเนี่ย ไม่ตั้งถูก
ไม่ถูก
ตั้งหลักกำไรที่เรารับได้
รับได้
นะแล้วบวกค่าส่งไหม
ของผมจะเป็นแบบ ไม่บวกค่าส่งซึ่งค่าส่ง Lazada จะเป็นคนจัดการระบบให้เรียบร้อย
อ่า
ครับ
นะครับถ้าอย่างเงี้ยมาตรงนี้นะครับก่อนจะไปต่อก
ค็รับ
คือเริ่มขายเมื่อโควิดนะครับจากการไปอ่านหนังสือแล้วก็เรียนคอร์สออนไลน์ฟัง
ครับ
YouTube
ครับ
นะครับไม่ได้มีการมาเรียนเจอหน้ากับผมเลยนะอันนี้ที่คุยกันนะก็คือเรียนปุ๊บแล้วก็เฮ้ยคือหน้าร้าน
ยังเลย <laughs> ยังเลยครับยังเลย
ยอดตก
ยอดตกครับไม่มีงานหน้าร้านเลย
นะครับ หน้าร้านยอดตกไม่มีงานเลยนะครับคราวนี้ปัญหาก็คือว่าพอมันยอดตกแล้วค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางรอด
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยมาขาย Lazada
ใช่ครับ
นะครับพอขายเนี่ย2สัปดาห์แรกอุปกรณ์คือมีโน้ตบุ๊กเครื่องเดียว
เครื่องเดียว
นะครับผ่านไป2สัปดาห์ถึงจะเริ่มขายชิ้นแรกไม่มีปรินเตอร์
ใช่ครับ ไม่มีปรินเตอร์ครับ
ทำไงครับไปให้ร้านเอกสารปริ้นถามว่ากำไรไหม
ไปให้ร้านร้านปริ้น
ก็ไม่กำไรแต่ว่าหลังจากนั้นเริ่มมีกำไรแล้ว
ไม่ กำไร เริ่มมีมาเรื่อยๆคือเหมือนเข้าใจว่านั่นระบบ Lazada ถ้าเกิดคุณเริ่มมีออเดอร์และการมองเห็นเริ่ม เยอะขึ้น
เยอะขึ้นก็คือช่วงแรกต้องรอ
ต้องรอใช่ครับฉะนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่าที่ว่าเอ้ยยอดไม่เข้าเลยต้องรอ
traffic ให้มันเข้า อืม
แล้วก็มาดูว่าเราขาดเหลืออะไรหรือเปล่า
อ่า
ครับก็เริ่มปรับขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็
ครับ
เริ่มมีสินค้าที่ ตัวอื่นก็เริ่มขายออกได้เรื่อยๆมากขึ้น
อ่าครับแสดงว่าณวันนั้นเนี่ยจากระดับเนี่ยคือระดับหนึ่ง
หนึ่งเลยครับ
ทุกวันนี้ระดับอะไรฮะ
น่าจะเป็นห้าติดติดร้อยหนึ่งในร้อยของห้าครับ
ห้าใกล้ นี่โอ้นะครับคิดดูดิใช้เวลาแค่ประมาณ6เดือนนะครับตอนนี้ระดับขึ้นมาระดับ5เกือบระดับ6แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเกือบระดับ6แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคืออันนี้ที่ผมจะบอกคือว่านิวเนี่ยเขาทลายข้อจำกัดตัวเองอยู่ต่างจังหวัดคิดว่าขายไม่ได้แต่ก็ทำได้เอาของเนี่ยเอาของที่มีรอบๆตัวของในบ้านก่อน
ครับ ทำได้ พิจารณาจากตัวเองก่อน
หรือ
ครับ
ของที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเราเอาไปลงขาย
ครับ
ค่อยๆหานะครับโดยไม่จำเป็นต้องไปขายแข่งกับคนอื่นคือขายในสินค้าที่เรามีอยู่แล้วแต่เราก็รู้วิธีการรู้ปรับ
ครับ ใช่ครับ
เอามาเนาะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับขยับขึ้น
ใช่ครับ
นะครับจนวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามียอดในระดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าก็คือ
ครับ
ช่วยผ่อน ภาระของ
ที่บ้าน
ที่บ้านที่เป็นหน้าร้านได้ด้วย
ใช่
นะครับแล้วสินค้าเราเนี่ยตอนนี้คือก็ขายออกเรื่อยๆในขณะที่ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยยอดตกแต่ของนิวเนี่ยเขาขายโดยที่จับจุดลูกค้าได้
ได้เรื่อยๆครับ ครับ
นะครับรู้วิธีการว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับมีอะไรเป็นเทคนิคที่อยากจะแนะนำไหมสำหรับที่เราลองมาจน
ครับ
5-6 เดือนเนี่ย
คือเทคนิคก็คือทำให้ถูกต้องครับโชคดีหน่อยคือที่บ้านเนี่ยเป็นร้านซ่อมรถ
ส่วนที่ส่วนตัวเจอ อืมครับ
อย่างเช่นมีคำถามของลูกค้ามาว่าตัวนี้ใส่ยังไงอะไรยังไงเรามีหน้าร้าน
อือฮึ
เรามีช่าง เราก็สามารถที่ไปถามช่างได้หรือ ตอนช่างเวลาใส่ สินค้าของผมเข้าไปในลูกค้าหน้าร้านนะครับเราก็ถ่ายรูปเก็บคอนเทนต์ไว้เก็บข้อมูลไว้
ก็คือเอาง่ายๆอ่ะตอบข้อมูลลูกค้าให้ได้หาข้อมูลมาตอบเขาให้ตรง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับลูกค้าแชทเข้ามาเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆครับแล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยครับ
อ่าใครเอ้ยเดี๋ยวใครต่างชาติซื้อด้วยเหรอ
<laughs> มีครับ
อ๋อเหรอครับแล้วคือปิดการขายคือยากไหมตอนนี้ทำยังไงแล้ว
ก็ไม่ยากไม่ยากครับเพราะว่าเราสื่อสารเขาตรงๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็เขาถามอะไรมาก็ดูแปลๆแล้วก็ตอบกลับเขาไปตรงๆครับ
อืม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการขั้นตอนที่นิวใช้นะครับมาเรียงลำดับกันใหม่ครับถ้าใครยังงงเนาะเริ่มขายเมื่อเมษา2020
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับวันที่อัดคลิปเนี่ยพฤศจิกา2020
ครับ
ระดับ5ถึงเกือบถึงระดับ6แล้วนะครับแล้วก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับเอาสินค้าที่อยู่ในพื้นที่เอาของที่บ้านไปขายโดยที่ไม่ได้ไปหาสินค้าใหม่เลยที่ถ้าหาก็หาในเรียกว่าสินค้าที่เรามีความรู้
ครับ มีความรู้ใช่ครับ
มีประสบการณ์
ใช่ครับเพราะว่าจะตอบลูกค้าคำถามได้
นะครับ นะครับโอเคอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับมาให้ดูว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องยอดขายตกแต่บางทีเนี่ยถ้าเราโฟกัสลูกค้าดีๆหรือเข้าใจตัวสินค้านะครับคือบางทีมันไม่ได้ทุกสินค้าเนาะด้วยสินค้าของเราเราไม่ได้แข่งกับใครด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เราอยู่ในหมวดหมู่ของเรา
อยู่ในหมวดหมู่ของเรานะครับถามว่ามีคนมาก๊อปไหมตอนนี้
ครับเพราะฉะนั้น เรียบร้อยครับ
<laughs> คิดเอาแล้วกันถ้าขายดียังไงก็ต้องโดนก๊อปนะครับแล้วจัดการยังไงฮะ
<laughs> มีนะครับ <laughs> มีครับ ก็เราก็เก็บข้อมูลไว้ครับเก็บข้อมูลร้านเขาไว้สินค้าไหนเดี๋ยวก๊อปแล้วก็ทักเข้าไป ว่าเราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งทาง Lazada นะ อ่า
ถ้าคุณไม่เอาลงก็เดี๋ยวไปคุยกันนะครับเดี๋ยวรอหมายศาลรอหมายตำรวจไป
ใช่ครับ เดี๋ยวรอไม้สาร ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เนาะวันนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับตัวอย่างเรียกว่า
ฮะ
showcase success นะครับสำหรับว่าคนที่อยากจะเริ่มขาย
ครับ
Lazada แล้วแบบโอ้โห คิดว่าช่วงลงขายไปแล้วเนี่ยเดือนแรกขายไม่ได้อันนี้เหมือนกันช่วงแรกลงเดือนแรกก็ขายไม่ได้
ครับ ไม่ได้เลยครับ
นะครับตอนโควิดเนี่ยยังขายแทบไม่ได้เลยนะแต่พอหลังโควิดมาคิดว่ายอดขายค่อยขึ้นเพราะว่าเราค่อยๆพัฒนาร้าน
ฮะ
ค่อยๆปรับปรุง
ครับ ครับ
นะครับสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่เป็นผู้ขาย Lazada อยู่เอาแบบอยู่ต่างจังหวัดไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะครับอยากฝากเขาว่าเริ่มต้นยังไงแล้วก็ให้เขาใช้วิธีการอะไรในมุมของเรา
อืม อืม ครับ ครับ ครับได้ครับก็ ขอฝากอย่างนี้นะครับว่าอย่างผู้ขายอย่างเราที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เราคิดซะว่าเดี๋ยวนี้ขนส่งมันส่งได้ทั่วประเทศนะครับลูกค้าผมเองก็มีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับเก็บข้อมูลไว้อยู่ฉะนั้น ตัดข้อจำกัดนี้ออกไปแล้วก็พิจารณาจากตัวเองครับว่าเรามีความรู้ความสามารถด้านไหนบ้างนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าของคุณต้องการคำตอบจากคุณฉะนั้นคุณเริ่มจากตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้ในสินค้าคุณเองก็สามารถจะแก้ไขปัญหาลูกค้าได้แล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาซื้อซ้ำกับคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อืมครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนิวมากนะครับคือว่าผมเนี่ยพอดีแวะมาพักผ่อนที่เชียงคานนะครับเลยคุยกันเนี่ยว่าเดี๋ยว
ครับ
คุยสารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับยอดขายหรือว่าวิธีการก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเคยมีปัญหาแบบนี้แก้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็ยัง
ครับ ครับ ครับ
เอาของที่มีจากที่บ้านนะครับสามารถที่จะขายไปทั่วประเทศได้
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณนิวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับเดี๋ยวหากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด
ครับยินดีครับยินดีครับ
Subscribe ติดกระดิ่งนะครับผมก็จะมี case study แบบนี้นะครับมานั่งคุยกันนะครับถ้ามีโอกาสคุยต่อหน้าได้นะครับเราก็จะมาคุยกันต่อหน้าถ้าไม่ได้นะครับเราอาจจะเป็นอัดคลิปทางไลน์นะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยกด
ครับผม
Subscribe ติดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและด้านล่างนะครับเป็นการ donate สนับสนุนช่องนะครับเพื่อนๆที่นะครับมีประสบการณ์อยากจะแชร์นะครับยังไงนะสอบถามเข้ามาได้นะแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมีการทักไปนะครับหลายๆท่านแล้วก็รบกวนมาช่วยแชร์กันด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ